ครับและนี่ก็คือ Rode NT USB Mini นะครับ
ก่อนรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Audiocity นะครับ
สวัสดีครับ ผมนัท Audiocity ครับ วันนี้ครับผมอยู่กับไมโครโฟนรุ่นล่าสุด Rode นะครับ เป็นรุ่นของปี 2020 ซึ่งแบรนด์เนี้ยหลายๆ คนรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดูสเปคนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกที่เจอก็คือคู่มือนะครับ อันนี้เป็นตัวไมค์นะครับอยู่ข้างใน ก็จะมีสาย USB มาให้ด้วยนะครับ ครับ และนี่ก็คือ Rode NT USB Mini นะครับ ก็เป็นไมโครโฟนแบบ USB นะครับ รุ่นใหม่ของปีนี้นะครับสำหรับโครงสร้างของตัวนี้นะครับ จะเป็นเหล็กและไนล่อนนะครับ เสริมเรซินนะครับ เคลือบสีดำด้านนะครับ ซึ่งก็แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับ ที่ตัวไมค์ด้านหน้านะครับ จะมีสัญลักษณ์โลโก้ของ Rode ตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้จะเป็นไฟ LED นะครับ บอกสถานะนะครับ เวลาเราเสียบหูฟังหรือสาย USB นะครับ ก็จะขึ้นบอกสถานะให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับเป็น volume สำหรับหูฟังมอนิเตอร์นะครับ ส่วนด้านบนนะครับมีโลโก้ของ Rode แปะไว้ด้วยนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ก็จะมีรูเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับสำหรับหูฟังมอนิเตอร์นะครับ ตรงนี้ครับเป็นที่เสียบสาย USB นะครับ เป็น USB Type C นะครับ ตัวฐานนะครับก็จะถอดได้นะครับ โดยถอดอย่างนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ เป็นแม่เหล็กดูดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมได้ ด้านล่างครับก็มีโลโก้ Rode นะครับ แล้วก็ NT USB ตรงนี้นะครับ ตรงฐานรอบๆนี้นะครับจะเป็นยางกันลื่นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปครับเราจะไปทดสอบไมค์กันดูว่าเสียงที่ออกมาจะเป็นยังไงครับ
ครับผมตอนนี้ครับผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อ NT USB Mini นะครับกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงที่ทุกท่านได้ยินตอนนี้ครับก็เป็นเสียงของ Rode NT USB ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็จะพูดสเปคคร่าวๆให้ฟังนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบนะครับ ครับไมค์ตัวนี้ครับการรับเสียงจะเป็นแบบ cardioid นะครับตอบสนองย่านความถี่อยู่ที่ 20 Hz ถึง 20 kHz นะครับ ความละเอียดนะครับจะอยู่ที่ 24 บิตเลยครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบร้องเพลง cover ลง YouTube นะครับ หรือ cast เกมนะครับ ก็สามารถนำไมค์ตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเสียงของ Rode NT USB Mini ตัวนี้นะครับผมคิดว่าคงจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะครับ เพราะว่าแบรนด์นี้นะครับการันตีเรื่องคุณภาพเสียงอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้าน Audiocity นะครับที่สาขา CDC นะครับหรือคลิกเข้ามาชมได้ที่เว็บไซต์ audiocity2u.com และ audiocity.co.th นะครับและใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ